เอาไปดูเรื่องต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ ด้านดิจิทัลกันหน่อยนะคะเขามีการเปิดเรื่องของการจัดหางานค่ะเปิดตัว Outsourcing นะคะ Service บริการออกใบอนุญาตทำงานดิจิทัลนะคะโดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานค่ะตรงนี้เขาได้มีการเดินหน้าเรื่องของการยกระดับการให้บริการภาครัฐค่ะตอบรับนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลเป็นการเปิดตัวโครงการนะคะจ้างเหมาเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงานและให้บริการรับคำขอและการแจ้งทำงานของคนต่างด้าวซึ่งก็มีการมุ่งเน้นนะคะในเรื่องของความโปร่งใสรวดเร็วตรวจสอบได้ลดภาระประชาชนภาครัฐด้วยระบบ e-work permit และศูนย์บริการกว่า 40 แห่งทั่วประเทศนะคะโดยทางด้านอธิบดีกรมการจัดหางานค่ะนายสมชายมรกตศรีวรรณได้กล่าวค่ะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญและกับเรื่องปฏิรูประบบราชการสู่ยุคดิจิทัลนะคะเพื่ออะไรเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของทางภาครัฐโดยโครงจ้างขออภัยค่ะโครงการจ้างเหมาเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงานเนี่ยและให้บริการรับคำขอ และการแจ้งทำงานของคนต่างด้าวถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญค่ะที่จะพลิกโฉมการให้บริการงานด้านการทำงานของคนต่างด้าวโดยเปลี่ยนผ่านจากการดำเนินงานโดยภาครัฐมาสู่การใช้ศักยภาพของภาคเอกชนเพื่อพัฒนาระบบให้เป็นดิจิทัลอย่างสมบูรณ์แบบตอบสนองกับยุทธศาสตร์ 20 ปีนะเป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่มุ่งเน้นการยกระดับศักยภาพประเทศให้ก้าวสู่ระดับโลกโดยโครงการนี้ค่ะจะช่วยลดเรื่องของขั้นตอนและระยะเวลาการดำเนินการการทำให้เรื่องของ การยื่นใบขออนุญาตทำงานต่างๆเนี่ยรวดเร็วและก็ถูกต้องรวมถึงมีประสิทธิภาพมากขึ้นจากเดิมจะใช้ระยะเวลาประมาณ 3 วันค่ะผู้ขอรับใบอนุญาตถึงจะได้รับใบอนุญาตว่าอย่างนั้นนะคะแต่ว่าพอมีการปรับเปลี่ยนแล้วคือก็จะมีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นสบายมากขึ้นผ่านยุคในการที่มีเรื่องของระบบดิจิทัลเข้ามาใช้รวมถึงการลดต้นทุนในการติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐในระยะยาวอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นรูปแบบของการบริการแบบดิจิทัลนั่นเองนะคะที่สร้างการเปลี่ยนแปลงผู้ประกอบการและคนต่างด้าวก็สามารถยื่นคำขอผ่านช่องทางออนไลน์ได้ตลอด
ใช่ค่ะ อืม
24 ชั่วโมงช่วยเพิ่มความสะดวกแล้วก็ลดข้อจำกัดด้านเวลารวมถึงสถานที่ด้วยโดยได้มีการจัดตั้งศูนย์บริการใบอนุญาตทำงานคนต่างด้าวขึ้นกว่า 40 แห่งทั่วประเทศนะคะเพื่อรองรับการให้บริการรวมถึงมีรถโมบายที่เป็นหน่วยบริการเคลื่อนที่อีก 8 หน่วยเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ต่างๆได้อย่างทั่วถึงนอกจากนี้ค่ะระบบยังรองรับการยืนยันอัตลักษณ์บุคคลด้วยการบันทึกลายนิ้วมือแล้วก็สแกนม่านตาเพื่อสร้างความมั่นใจในความถูกต้องและความโปร่งใสด้วยประโยชน์นะคะที่ประชาชนจะได้รับจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คืออะไรบ้างมาดูกันค่ะข้อแรกเลยค่ะก็ได้รับความสะดวกสบายเนื่องจากสามารถยื่นคำขอผ่านระบบออนไลน์ได้
อืม ค่ะ
24 ชั่วโมงแล้วมีศูนย์บริการกระจายอยู่ทั่วประเทศค่ะได้รับการบริการรวดเร็วเนื่องจากมีการลดขั้นตอนและระยะเวลาในการดำเนินการทำให้ได้รับใบอนุญาตทำงานภายในระยะเวลาที่รวดเร็วขึ้นอย่างที่น้องแบมบอกไปเลยนะคะ ได้รับบริการรวดเร็ว และที่สำคัญมีความโปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ยแหละค่ะ มีความคุ้มค่าด้วยเนื่องจากว่าช่วยลดภาระด้านงบประมาณของภาครัฐในระยะยาว สร้างความมั่นใจค่ะ แน่นอนการยืนยันตัวตนทุกวันนี้เรากลัวเรื่องของมิจฉาชีพ
ถูกต้องค่ะ
พอมีความปลอดภัยโปร่งใสมากขึ้น
อืม
เรายืนยันตัวตนมากขึ้นทั้งนายจ้างแล้วก็แรงงานเองก็ได้มั่นใจ เรื่องของการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้เข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการปฏิรูปภาครัฐสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง
ค่ะ
ที่จะพลิกโฉมการให้บริการประชาชนสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น
อืม
ตอบโจทย์ด้วยนะคะ ความต้องการในยุคดิจิทัล และไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวรู้ข้อมูลว่ามีเท่าไหร่ที่สำคัญจะได้คัดกรองได้ถูกต้องป้องกันเรื่องของการค้ามนุษย์
อืม ค่ะ
เรื่องของผู้ที่ฉวยโอกาสแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะเพราะว่าเรื่องของช่วงนี้ดิจิทัลถ้าใครเข้าไม่ถึงถือว่าเขาเรียกว่า เอาแล้วก็ตามไม่ทันเทรนด์นะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมบัตรประชาชนสูจิบัตรทะเบียนบ้านตอนนี้คืออยู่ในระบบออนไลน์กันหมดแล้วเราสามารถแค่ถือโทรศัพท์ไปเลยเครื่องเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม
สามารถที่จะทำเรื่องของธุรกรรมต่างๆได้รวดเร็วมากขึ้นแต่ก็ยังมีบางที่ที่ต้องใช้เรื่องของบัตรประชาชนตัวจริงหรือว่าเอกสารตัวจริงในการประกอบการยืนยันตัวตนนั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางลัดแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนที่ทำงานนะคะรวมถึงแรงงานจากที่อื่นจากภาคอื่นภาคส่วนอื่นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ